เพราะว่าตอนนั้นที่ชนะมันไปสองตาก็ลืมแคปไปเหี้ย มัวแต่ด่ากับแม่งอยู่
อุ้ยกลาง
ยาวมาตัว หลังรถหลังรถ
สวย เข้าเอแล้วมั้งนะ
A A A
เอกี่ตัว
A สอง วางแล้ว
อ๋อไม่เข้า
โอ้ไม่เข้าอีกยิงแม่ง โอ
บีตัวบีมาตัวบีมาตัว
้ ห้องไม้ สวย
กลางห้องไม้เหรอล่างเหรอ
หน้าห้องไม้เมื่อกี้ โอเอะตายยัง
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
Bomb has been planted.
อ้อมเลย
หลังเอตัวหลังเอตัว
ดูเอดีกว่าเฟิร์สมึงมาดูบีก็ได้
โอเคโอเค
ลองคิดก่อน สวย
สวย
ถังเขียว เฮ้ย ห้องไม้ห้อง
อ่ะ
อูหน้าเอหน้าเอ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้วรอเลย ขึ้นมาแล้ว ถังขยะเมื่อกี้เห็นถังขยะ น่ะข้างล่าง
สวย
สวย
สวย โอ้โหมีคนเดียว อยู่แล้วน่ะวีเดวิลอยู่เลยอยู่แล้วน่ะ
<laughs> เอาดิไอ้เหี้ยตานี้ต้องแคปอะบอกเลยกูต้องแคป
Bomb defused.
แล้วลงกลุ่มไป
Mission success.
อ่ะเอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวถ้ามันยังไม่จบยังมาโพสปากดีกูจะลงกลุ่มเลยเขาดู
ไม่กลุ่มเฟซเราอะ
อ๋อเอาลงดิเอาลงดิโชว์ดิต้องโชว์ดิ
ยาวสอง ยาวสอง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 
ช่วยด้วยเลื่อนเหลือ 11
อ้าวแสดงว่าหลังเอมี
ยาวสองยาวสองฮัลโหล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 
โอเคโอเค
ไปหลอยฮะ
ระวังแอลขึ้นด้วยล่ะ
มาทำเหี้ยตอนนี้นี่แป๊บนึงสิแป๊บนึง
L L L
เอามีเหรอ
L มี
ยาวสองนะ เฮ้ย บันไดเข้า ตาย
ไป ยาวว่าตัวเนี้ย
ยาวมีสองอ่ะ
L สวย
Headshot.
สวย
ไป ไหนตัวเนี้ยไอตัวสุดท้าย
Mission success.
แบ่งให้บ้างก็ได้นะ
All right, let's move out.
เขามาทำเหี้ยอะไรเดี๋ยวไม่ได้ยิง
มาเจอ เนี่ยจะเจอทีมหนักอย่างเรา
โอ้ยเยอะเลย ยาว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 สอง
เอ้ยไอ้เหี้ยกูตกใจหมด ห้องไม้ลงมาแล้วเออสวย
ยาวสอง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 
Bomb has been planted.
หน้าเยี่ยมมั่งนั่งดักมึงในหน้าบอกเลย
จะดึง40ก็ยากอยู่นะ
ถ้าเมื่อกี้ก็นึกว่าเสียงเพื่อนอยู่ในห้องไม้เหี้ยเมื่อกี้อะ เดินมามันไม่ยิงกูด้วยนะ ตัด ขวา
Double kill.
สวย
สวยอลิ
เนี่ย
น่าจะ
ดีนะเสียงแม่งหลุดดีอะได้ยิน
ห้องไม้ห้องไม้น่าจะมีนะ
กองกลาง
อุ้ย
อ๋อ
โอ้ตาย ไม่เป็นไรเอาใหม่เอา
จัดเลย
Mission fail.
ถึงยิงทันก็ไม่น่าจะกู้ทันมั้งเนี่ย
สวย
ยาวมาตัว
ฐานมันมีหนึ่งเอซี
หลัง
โอเค
หลุมหลุมหลุม
อ้อไม่โดนโอ
หลุมมาบี
้
มันล้วงกันเงียบๆเลยไม่ได้ยินเสียง
อืม
กองหนึ่งกองหนึ่งอะตรงวางเลย
ไม่ฝั่งดูเลย ไม่ ขึ้นเลยให้เหี้ยให้ขีดแบกไอ้สัส
Bomb has been planted.
ดูเด็ขีดยิงไป7ตัว
กดตัวก็ได้ ไงขีดก็ไม่มีโยก ต้องรีบแล้วล่ะ
ต้องเอาแล้ว10 วิ
เวลาละ
โอ้
Mission fail.
แบก งงนะ
จริงนะ
ยิงถังกันนะ สวย
เหมือนเอจะเข้าไอ้เหี้ยปาระเบิดมาสักไกลเลย โอ้โหโดนระเบิดว่ะหลังเออะ
น่าจะเอแหละ
สามแยกวะเอ้ยกลางวะ
ไม่รู้เดี๋ยวคุมเอลให้
ดูให้ด้วยก็ดี
กลางไอ้เหี้ย
มาละ เอมาละ
วะ
เอกี่ตัว
หน้าเอหน้าเอ
ตายตาย
หน้าเอตัวหนึ่งเพื่อน
L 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 ขึ้น L แล้วขึ้น L แล้วนะ
Headshot.
อุ้ยได้หน้าได้หน้า
พี่วาง
กล่องสอง
อ้อยังไม่โดนอีก
โอ้
โอ้
โอ
โห
้
โอเอ
สี่หัวติดโคตรฟุกไอ้เหี้ย
เออโอเอมันแม่นไป
Mission fail.
ไอ้เจอ
โอเอแม่งแม่น
All right, let's move out.
เกินไอ้สัตว์เนี่ย
สไนแม่งหนาวไอ้เหี้ยยิงไม่ขึ้นเลย
โอ้เอเจ็บแล้วแอลอ่ะเจ็บหนักเลย เอาคิดธรรมดาไม่ยาก
Headshot. Bomb has been planted. Double kill.
สวย เป็นลีนาดานพอ
กองปิดเลยกองปิดอยู่กองปิดอยู่กู้เลย
พูดไปเลย
กู้ไปเลย
Bomb defused.
<laughs> บอกแล้ว
วายตั้งปิดตัวเอง
ใครอยู่เคนเก่าอ่ะไอ้
Mission success.
skill นี้ต้องมีทุกคนอ่ะ skill หน้าด้านเนี่ยไอ้
All right, let's move out.
เหี้ย กู้ไปเลย
ถ้าไปกู้มันก็ไอ้นั่นไงแล้วก็เสียเปรียบมันไง ถ้ากู้แม่งไปเลย
วัดไปเลย
ตัวอะไร เอ้ย
มันก็กลัวเราเหมือนกันไหนเนี่ย
ไดหน้ามา ไดหน้าบี
อุ้ยไอ้เหี้ยแอลขึ้น เอาไม้ถังขยะระวัง โอ้หลุมมี
บันไดบันไดได
สวย มาแล้วมาแล้วมาแล้วเสียง ออกเสียงเพื่อนไอ้เหี้ยตกใจ
ถึงเพื่อนถึงเพื่อน
เอ
Bomb has been planted.
จบเกมเลย
ถังขยะเปล่า
ในห้องในห้อง ใน เอลึกเอลึก
เออ
สวย
กูสาดหมดแม็กเลย
ชนะ ถ่ายรูปกู รอแคปเลยเหี้ยจังหวะเนี้ย
รอเลยเพื่อนรอเลย ซึบ
Bomb defused.
เรียบร้อยแคปเลยกูอะ
แคบยัง
แคปแล้วแคปแล้ว สามไปดิ
ตาสลับแล้วเว้ย
เหี้ยกูเล่นไม่ขึ้นเลยเนี่ยตอนเนี้ยรู้สึกแบบง่วงนอนด้วยประเด็นอะเมื่อคืนก็นอนไม่หลับไปห่า บอกจะมาเที่ยงคืนเที่ยงคืนเที่ยงคืนไม่มาสักที
ไอ้เหี้ยโอเอมีดีแค่นี้เหรอไอ้สัตว์ วิ่งมาโดนสไนยิงอย่างโง่
เรื่องคิดเฟรมเลย
ผม ผมก็คิดว่าดักอย่างนั้นนะ
โกงกว่าด้วยเฮีย
เดี๋ยวพับหน้าจอนึงมา
อ่า
ส่งในกลุ่มก่อน
ถ้ามีเวเลฟ้านี่เก็บหมดทีมเลยนะเนี่ย
เกินใจเย็นๆ
เอ้ยผมมีธนูอ่ะ
<laughs> ไอ้เกินเกิน
ยิงตีนก็ตายไอ้เหี้ย
โอ้ที่ผมแค่โดนเขียนก็ตายว่ะ จัดเลย แรงในธนูอ่ะ
เอามันกดแล้ววะ
กดเลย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 
กดไปไหนอ่ะยังไม่ได้ส่งเลย
กะจะ5-0ตั้งไหนเหี้ยแม่งตีตื้นมา3ไปสักเอ๊ะ
ได้โอ้ย
ไม่มียัดขีดแบกกับหมาตัวหนึ่งอะ
<laughs>
Okay, let's go.
ไอ้ขึ้นสองขีดแล้วเว้ย เอาเรื่องว่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแทบจะไม่ยิงเลยให้จดขีดแบก
กลางลง
สวย ตาย
ผมว่าเอ
เหี้ยอยู่กองแรกไอ้สัส
ยาวยาวมีปะ
นี้หลังมา
Headshot.
มีบีตัวหนึ่งอ่ะล่าสุดอ่ะ
หลุมหลุมหลุม ยัดหลุมยัดหลุมระเบิดยัดหลุม
Bomb has been planted.
สวย
สวย
Mission success. All right, let's move out.
เราตัดฝั่งนู้นอ่ะทีละตัว ถ้าเข้ารวดเดียว
ขวา
ไม่ตาย ยิงไปตั้งเยอะ
เกินนี่เฮีย
เดี๋ยวยาว กลางกลางมี
สวย
อ๋อ ว่า
ไอเอ็มไอ3เพชรเจ็บแล้วใช่ไหม
ใช่เจ็บละ
กลางดีกว่ามั้ง กลางหมดเดี๋ยวก็ตายกันหมดอีก ห้องไม้ใช่ป่าวะไอ้เพิร์ด
ฮะ
ยิงดึงดู
โอ้ ว่าแล้วในห้องไม้ไอ้เหี้ย เออ ห้องไม้นะระวังตัวเออะ ระวังกล่องหนึ่งด้วยกล่องหนึ่งกับห้องไม้
ว่าต้องเข้าเอแล้วล่ะ
ไว้
วางไม่ทันว่ะ
ไป ตั้งมันให้มันไปสักวิ
เอาเลยวางเอา EXP
ตัวเหี้ย ถ้าเก็บบทเมื่อกี้ชนะไอ้ไม่ใช่ชนะ เดินไปยิงเลยมันไม่ดูเวลาเลย
Mission fail.
ตัวว่ามันแค้นวะ
น่าจะแคน น่าเดอ
เอไป ตาที่แล้วไปเก็บมันไว้เยอะมันแค้นอ่ะ
กลางมีปะเชื่อมมีปะ
ไม่มีตัดเลย
เชื่อมไม่ตัดใช่ปะ
ในบีมีในบีมี
น่าจะเล่นเฝ้ากันอ่ะ
ตาย เอเข้าได้แล้ว
เฮ้ยกลางกลางนะกลางนะ ขวามือไปซ้ายมือ ซ้ายกับขวา
อ๋อ
Headshot.
สวย
ไม่เล่นละอักไอ้เหี้ย
เอลึก สวย
สวย
วางเลยวางเลยวางเลย อยู่บีตอนนี้อยู่บีชัวร์
เก็บปืนมาก็ได้ปืนมัน แล้วบอก
Bomb has been planted.
ไปเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
มาหลังเอนะ
ยิงไม้ได้นะยิงจากห้องไม้ได้ยิงจากห้องไม้ได้ ห้องไม้ห้องไม้มันอยู่ห้องไม้เมื่อกี้นี้เห็นแบบ ได้หน้า
มาแล้ว
สวย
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 หัวเลยเหี้ย
เป็นเดียว
Mission success. Okay, let's go.
นี่เข้าไปไม่มีเอเฝ้าตัวเดียวเอง
เชื่อมตัดเชื่อมตัด
โอเค
ตัวเดียวใช่ปะ
ใช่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 
เดี๋ยวกูปา
Headshot.
สวย เข้าเอเลยนะ
เชื่อมตัด
เพื่อนตายแล้ว
นั่นเอตัวนึงครับเพื่อน
ตัวนึง
Double kill.
ไปเอเข้าได้
ไปเลยวางเลย
Bomb has been planted.
ไอ้เหี้ยปืนลั่น
ต้องยิงจากประตูเท่านั้นนะเพราะกูวางมุม นั่นแหละ
ไหว
สวย
5-1ไปจังหวะนี้
Mission success.
มันจะยิงเลยเนี่ยยังไม่ได้ยิงเลยเนี่ย
Let's move out.
เหมือนแบบมาเป็นตัวล่อให้เขาเฉยๆอะ
เชื่อมไม่ตัดนะเชื่อมไม่ตัด กลางเหรอ
กลาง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 ซ้าย
Headshot. Double kill.
ตาย
หมดเลยเหรอ
มาเลย หมดเลยหมดเลย
ไป
บีตัวนะ
วางเลยวางเลย
Bomb has been planted.
สวย
ขอสักตัวเถอะ
<laughs>
กูเกือบตายแล้วเมื่อกี้เลยเหลือ67
Mission success.
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้บอลลูมกูสองตัวนะเว้ยมาเอากูไปลงอ่ะ
<laughs> มันไปเฝ้าเอแน่เลยวะ
ห้องกลางมีตัวนะ ปาระเบิดยัดปาระเบิดยัดน่าจะโดน
ครับผม
ไม่มีไม่มี
ยัดห้องกลางไปแล้ว สวย
ไอ้เหี้ยสามดาวคงจะร้องไอ้สัตว์กูโดนแต่ไอ้เหี้ยนี่ยิง
<laughs>
หน้าห้อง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 นี้
วางนะวางนะ
Bomb has been planted.
ตายตาย
หน้าห้องไงตัวท้าย
โหยันแม่เอ้ยโทษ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 
โอ้ยยังไม่น่าไปวัดกับมันเลย
ขวาเลยพี่
อยู่ไกลมันอยู่ไกลมันอยู่ไกลอย่าวัดไกล
รอ รอถ่วงเวลาไว้ดีกว่า
ส่งเวลาดีกว่าวินสุดท้ายแล้ว
เออ 5-1ไปเลยเพิร์ด ปืนนี่อะไรเหมือนกันเนี่ยแต่ละกระบอกไอ้เหี้ย สวย
ก็บอกนี้กูบอกเลยโกงกับเอ็กมัดอีก
ใช่เหรอเต็มหน้าจอเหมือนกันเหรอเฮ้ยมาแล้ว
เออ damage 22ปืนเนี้ย
ขวา
ได้หน้า ระวังขึ้นหลุมนะ
โป๊ะหัว
Double kill.
สวย
Win.
5-1ถ่ายรูปส่ง <laughs>
บอกมันขอรักวิวหน่อยดิ